โอ้โหดูฮะเต่ากับเหี้ยนะหากินด้วยกันนะนะ อยู่คู่กันเลย เฮ้ยไม่น่าเชื่อ นะ อันนี้เขาขึ้นมากินอาหารอยู่ข้างบน น่ารักจ้ะ คือตัวเหี้ยเห็นน้าเล็กเขาก็เพ่นแล้ว แต่ว่าเต่ายังไม่เห็นนะ ดูเขากินอะไร คือป้าจ่อยเอาอาหารมาให้นะ นะเป็นพวกเศษข้าว เศษอาหาร นี่แหละ การทำประโยชน์ การให้ทาน ให้ในสิ่งที่เขาต้องการนะ ถือว่ามีประโยชน์มากๆแม้แต่เศษอาหารนะก็ยังมีค่าสำหรับ พวกตัวเต่า ตัวเงินตัวทองหรือว่าปลา เดี๋ยวนะ ดูฮะเนี่ยนะ เขาก็ไม่ไปไหนฮะเนี่ยมาคอยกินด้วยกันนะ ทั้งเต่าทั้งเฮ่ทั้งปลานะเขามาหากินด้วยกัน อุ้ยอ้าวหนุนมาอีกตัวที่สาม อุ้ย อุ้ย ไปแล้วเนี่ย ดูเจ้าตัวนี้มา มีอะไรอ้าวขอกินด้วยขอกินด้วย ก็มากินเศษอาหารด้วยกันเนี่ย เนี่ย โอ้โหทั้งปลาทั้งเต่าทั้งเฮ่ กินด้วยกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะโน่นตัวโน้น เจอพี่ใหญ่ก็ต้องไปฮะไม่ไหว นี่ เขินเขิน เขินน้าเล็ก นี่แหละบรรยากาศน่ารักน่ารักเก็บมาให้ชมกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ